การปฏิบัติธรรมเนี่ย เจริญสติโดยย่อคือการอยู่กับปัจจุบัน นะอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับความรู้สึก เราอยู่กับความรู้สึก ดูว่าจิตมันรู้สึกยังไงอะ ความรู้สึกที่ตั้งต้นขึ้นมาใหม่นี่แค่รู้สึก แต่ความรู้สึกหน่อยๆเดี๋ยวมันจะไหลไปความอยาก ไหลไปกับความไม่อยาก นะ ไหลไปกับอดีตไหลไปอนาคตเนี่ย โอ้เราแค่ความรู้สึกเฉยๆนะไอ้ความรู้สึกเฉยๆเนี่ยการรับรู้เฉยๆเนี่ยมันเป็นจิตเป็นวิญญาณเป็นความรู้สึกตัวเป็นสติเป็นอะไรก็แล้วแต่จะว่าเอาแค่นี้นะเราทำเนี่ยทำเพื่อประคองความรู้สึกตัวแต่สักพักมันจะไหลเข้าไปในอารมณ์ไหลเข้าไปในอารมณ์ นั่นเริ่มไม่เป็นเราละเนี่ย นั้นเราก็มาเฝ้าดูว่าเออมาเฝ้าดูความรู้สึกแต่ความรู้สึกมันไม่ใช่ความรู้สึกเฉยๆอ่ะมันมีอื่นไหลเข้ามาเหมือนท่านว่านั่นแหละ จิต เป็นสภาพรู้อารมณ์มันบริสุทธิ์ แต่ กิเลส เป็นอาคันตุกะ จรก็มา จรเข้ามาในจิตเรา แล้วก็เข้ามาอยู่ในจิตเราก็ยึดเอาพื้นที่จิตของเราเป็นตัวเป็นตนเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา ความจริงมันไม่ใช่ตัวเราจริงๆแต่จิตมันเข้ามาแต่สภาวะ ที่อาคันตุกะกิเลสที่มันเข้ามาเนี่ยมันก็ไม่มีตัวตนนะ นะ ถ้าเราอยู่กับปัจจุบันชัดๆเรารู้สึกว่าเออคำว่าเรานี่คือแค่รู้สึก เป็นความรู้สึกความรู้สึกตัวนี่เป็น เป็นสภาพธรรมที่มีคุณภาพมาก คือรู้สึกตัวที่มันชัดเจนมากยืนเดินนั่งนอน ความเหงาก็มาเกาะไม่ได้ อย่าลืมว่ากิเลส อาคันตุกะกิเลสที่มันจะเข้ามาเนี่ยมันจะมีบรรยากาศมันมีบรรยากาศง่วงเหงาเศร้าซึมถ้ามันเป็นแบบนี้เหมือนมีเมฆมีหมอกมี อะไรมาเกาะเกี่ยวจิตสักพักเนี่ยมันจะเป็นเชื้อให้ราคะโทสะโมหะเกิดขึ้นได้ มันจะเกิดกับจิตเรานี่แหละ เพราะมันมีเชื้อของมันอยู่เราเห็นอากาศมันเย็นๆเนี่ยพวกตะไคร่น้ำ ตะแกะตะกันเนี่ยมันเกาะขึ้นมานะ นะมันเกาะมันเขียวเต็มเลยนะ ทีนี้เราต้องไม่ให้มันเกาะได้ เราไปซื้อถังเก็บน้ำฝนถังเก็บน้ำมา ถังบาง ชนิดนี่เขามี วิวัฒนาการ ทำจนทั้งว่าไม่มีตะไคร่เกาะเลยนะ ถึงจะมีน้ำก็จริงนะแต่มันจะไม่มีไข่ตะไคร่เกาะถัง เทคโนโลยีเข้ามาปานนั้น จิตเรา ทำไงเราจึงจะให้รู้สึกว่ามันเป็นแค่จิตแค่ความรู้สึกเฉยๆแล้วทำความรู้สึกบ่อยๆเหมือนไม่อยากให้มันจับนะมันจับมันกอดได้ เหมือนเขาเล่นตีจับเนี่ยถ้าวิ่งไปในฝั่งโน้นแล้ว ฝ่ายตรงข้ามจะจับเรานะ ถ้าจับเราแล้วเสียงขาดก็ถือว่าแพ้เขา นะเสียงงี้เนี่ยให้มันต่อเนื่อง นะถ้ามันเขาจับปุ๊บแล้วบางทีก็หยุดนะ ถ้าหยุดถือว่าแพ้แล้ว อันนี้ก็เหมือนกับเวลามันจับเราขอให้มีความรู้สึกตัวอย่าให้เสียงมันขาดคืออย่าให้ตัวรู้นี่มันหลุด รู้มากคำเขาเดี๋ยวมันก็สะบัดสลัดหลุด ถ้าเราสลัดหลุดมาได้ตัวไหนตัวนั้นคือตายคนที่จับเรา ตายแล้วมันดับแล้วมันจับเราไม่ได้อะ ก็เป็นแบบนี้แหละ ทำบ่อยๆบ่อยๆอย่าให้มันเป็นว่า กิเลสตัวไหนมากระจับเราเซ็ตทุกครั้งเลยนะตายทุกรอบเลยอ่ะ อันนี้ก็ไม่ได้แล้วอ่อนแอเกิน นะวันไหนมาไหนมานั่งสร้างจังหวะนี้มองไปทีไรก็อ้าวมัน <laughs> แพ้เขาแล้วเสียงขาดตลอดเวลาเนี่ย นะ เสียงขาดก่อนที่จะ หนีออกมาข้ามเส้นปกติออกมาเนี่ยเส้นขีดเอาไว้เวลาวิ่งก็ไปหาต้อยคนนั้นไปหาแตะคนนี้แล้วก็วิ่งกลับมามันจับล็อกไว้เลยมาไม่ได้เสียงขาดก่อนตายฝั่งโน้น เพราะฉะนั้นเราต้อง เห็นมันเฉยๆนะเราอยู่กับปัจจุบันตัวรู้ปัจจุบันเราต้องมั่นคงเข้มแข็ง เอาแค่รู้เราจะอยู่กับสภาวะ สติสัมปชัญญะอันเนี้ย ให้ตั้งมั่นเฉยๆอันเนี้ยในเบื้องต้นเนี่ยถือว่าตัวตนของเราคืออันนี้เราคืออันนี้ยังไม่มีอะไรผสมกับจิต ยังไม่มีอารมณ์อะไรผสมจิตยังไม่มีราคะโทสะโมหะผสมจิต เราแค่รู้มันเฉยๆเนี่ย เราอย่าเข้าไปยึดเอามันเป็นเราเป็นเขา มันเกิดขึ้นแล้วปล่อยมันดับไปเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปอย่างเนี้ย เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี่มันเป็นภาพลวงตาเรารู้มันยังไม่ทั่วตัวรู้เรานี่ยังไม่รู้เท่าทันไม่รู้ถึงเหตุของการเกิดมันนะ ถ้าเมื่อใดที่เรารู้ถึงเหตุของการเกิด ของความคิดความอยาก ตัวรู้เราเบ่งบานไปถึงโน่นนะเขาเรียกว่าเกิดวิชา นะเกิดวิชา พอเรามีวิชาปุ๊บอวิชชามันก็ดับ มีวิชชาเนี่ยรู้แจ้งตรงที่ต้นตอของการเกิดวิชชามันก็ดับ อวิชชาดับปัญญามันเกิดนะ เพียงแต่ว่ามันต้องรู้ตัวตลอดทุกอันทุกอย่างที่มันปรากฏเกิดขึ้นเนี่ย เฉยๆสติสัมปชัญญะ ของเราเนี่ย มันต้องมีคุณภาพนะ